สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสาม ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะครับ Avanza ปี สิบสาม ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ซื้อสดขอราคานี้นะครับ ถูกสุดแล้วครับ ไม่ต้องต่อรองอะไรแล้วนะครับ ต้องรีบมาเท่านั้นครับ มาชมความสวย มาดูความใหม่ มาดูราคาที่ต้องบอกว่าหายไปเยอะเลยจากป้ายแดง รถ แปดแสน กว่านะเพื่อนๆ เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถมือเดียวประวัติมือเดียวออกห้างป้ายแดงครับ ขับมาเพียงแสนกว่าโลเท่านั้น ภายในเบาะหนังสวยๆ โอ้โหครับเพื่อนๆ ต้องรีบแล้วนะครับ ใครหารถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัว โตโยต้าเครื่องทนอึด ประหยัดน้ำมันสุดต้องคันนี้ มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ ใครที่มองหาอยู่ให้รีบมาเลย รถจอดอยู่เลียบทางด่วน รามอินทราครับเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลรีบมา ใครกลัวไม่ทันจองผ่านร้านคิวแรกเลยนะครับ จองเพียง สามพัน บาท นัดหมายการดูรถและรับรถกลับบ้านได้เลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับตามเครดิตลูกค้าครับ จองไม่จองมาดูก่อนได้นะครับ หรือใครที่ตัดสินใจคิดว่าตัวเองจัดเครดิตได้ เครดิตผ่านได้ง่ายๆ จองมาเลยครับ สามพัน บาท เดี๋ยวทางไฟแนนซ์เราดำเนินการให้ต่อนะฮะ จัดไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนครับ คันนี้เจ็ดที่นั่งสวยๆ Avanza รีบเลยนะเพื่อนๆ รถแบบนี้ขายดีมากๆครับ เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา ขับดีประหยัดน้ำมันครับ พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ วันนี้ทางช่องของเราคัดสรรรถดีๆคันนี้มาให้แล้วต้องรีบด่วนๆครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้กริ้งกลางโทรมาด่วนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ